กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยันห้ายก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ ดอท คอม เท่านั้น
สวัสดีครับ แฟนหมัดมวยทุกท่าน พบกับผม หัวหน้าห้อง วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดช่อง เจ็ด เริ่มเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม แอดไลน์ at เอ็ม ที แอล เจ็ดเจ็ด มาได้เลย มีมวยหูให้ฟังฟรีๆ ทุกวันนะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ ผมก็คัดมาให้เน้นๆ เหมือนเช่นเคย เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดหัวตัวแรกผมมองไปที่ของชาติพยัคฆ์ศักตูล พบซามันดา คาซานอฟ กติกามวยไทย รุ่นสตรูเวท ชาติพยัคฆ์ศักตูลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นักสู้จากสตูล เป็นมวยไทยสายบู๊ อาวุธหนักแรง เข่าในเหนียวแน่น มีศอกที่คม ปิดเกมได้เลย ผลงานล่าสุด แพ้น็อกยกสอง รามดานออนดัช ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพ้คะแนน พรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซามันดา คาซานอฟ อายุ สิบเก้า ปี นักชกจากอุซเบกิสถาน เป็นมวยดีกรีแชมป์โลกมวยไทยของ ไอ เอฟ เอ็ม เอ พื้นฐานฝีมือที่ดีมาก ผลงานล่าสุด แพ้น็อกยก สาม รณชัยตอรามอินทรา ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ชนะคะแนน อาซาฮิ ชินากาวะ ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ไฟต์นี้ชาติพยัคฆ์มาด้วยความมุ่งมั่น ได้เปรียบด้านพลังและแรงจูงใจสูง เพราะเขาต้องการกลับไปสู่เส้นทางวันใหญ่ให้ได้อีกครั้ง ด้านเจ้าซามันดา มีชั้นเชิงดี ฝีมือดี แต่ว่าอาจยังไม่ชินกับเวทีใหญ่ หรือสไตล์สายบู๊อย่างชาติพยัคฆ์ฟันธงไปที่ชาติพยัคฆ์ศักตูล หากไม่ใจร้อน ชกตามแผนมีโอกาสที่จะชนะอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่ต่อไปเปิดตัวไฟต์แรกของพยัคฆ์ศักตูล น้องชายแท้ๆของชาติพยัคฆ์จะต้องเจอกับเด็ดสอโชคมีชัย กติกามวยไทย รุ่นอะตอมเวท พยัคฆ์ศักตูลอายุ ยี่สิบห้า ปี นักมวยสตูล เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ปล้ำตีดี หลักเหลี่ยมเชิงดีกว่า ผลงานล่าสุด ชนะคะแนนสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แพ้คะแนน ดอกไม้ไฟ ท็อปแฟรี่ยิม ศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เด็ดสอโชคมีชัย อายุ ยี่สิบ ปี เด็กใต้สุราษฎร์ธานี มีความได้เปรียบเรื่องความฟิต และความกระหายในการพิสูจน์ตัว ฝีมือมวยเป็นรอง ผลงานล่าสุด แพ้คะแนน สี่พลังสอสละชีพ ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มุมมองของผม ถ้าเด็ดสามารถตั้งรับได้ดี ใช้ความสดความเร็ว หนีการบู๊หนักได้ แต่หากพยัคฆ์จับจังหวะได้ อาจพลิกเกมให้ได้ เพราะฝีมือมวยเหนือชั้นกว่า ฟันธงไปที่พยัคฆ์ศักดิ์ตูน จะเปิดตัวพร้อมชัยชนะกลับบ้านได้แน่นอนครับ ไปกันต่อ คู่ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้ม พบมาจิตคารีมี กติกามวยไทย รุ่นสตรูเวท ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้ม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นักสู้บุรีรัมย์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เปิดเกมเตะซ้าย เบิ้ลดี ฉลาด ขวางหน้าฟันศอก บูดุดัน ผลงานล่าสุด ชนะคะแนน วุฒิกร สวนน้ำทานคีรี ศึกรวมใจชาวสุราษฎร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะน็อกยก สอง วุฒิกร สวนน้ำทานคีรี ศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจิตคารีมี อายุ ยี่สิบแปด ปี นักมวยประเทศอิหร่าน เป็นมวยเตะต่อย ออกอาวุธได้รวดเร็ว มีสไตล์และแรงจูงใจ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ผลงานล่าสุด ชนะน็อกยก สอง แก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิว ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพ้คะแนน ดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุมมองของผม ฤทธิเดชมีประสบการณ์ และคุ้นกับเวทีแบบไทยมากกว่า ซึ่งถือว่าได้เปรียบในแง่ของสภาพแวดล้อมและอาจจะได้เสียงเชียร์มากกว่า ด้านมาจิตมีความสดใหม่ และอาจมีแรงจูงใจสูงมากในการพิสูจน์ตัวเอง ฟันธงไปที่ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ถ้าเปิดแลกจนเสียเปรียบ เกมยาวยังไงก็ทำคะแนนแซงได้แน่นอนครับ เราไปกันต่อที่คู่รอง สานิตเอกเมืองนนท์พบวาเลรีสตรังการีกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท สานิตเอกเมืองนนท์อายุ สามสิบ ปี นักสู้เมืองกระบี่ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เขาโยนแทงล็อกเหนียว เด้งตีแรง หมัดศอกหนักรวดเร็วกว่า ผลงานล่าสุด ชนะน็อกยก สอง เอซากุโอกาซาวาระ ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะคะแนน สิงห์โดมทอง นกยีนส์ลาดกระบัง ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วาเลรีส ตรังการี อายุ ยี่สิบสี่ ปี นักสู้จากมอลโดวา เป็นน้องใหม่แห่งเวทีวันลุมพินี มีความสดและรวดเร็ว ว่องไว แต่ยังดูว่าประสบการณ์น้อยกว่าในเวทีเมืองไทย ผลงานล่าสุด กติกา เค วัน เขาชนะ สี่ ไฟต์และแพ้ สอง ไฟต์ชกในรูปแบบมวยไทยยังไม่มีฟอร์มบันทึกไว้ มุมมองของผม สานิตมีประสบการณ์ในเวทีไทยและวันลุมพินีด้วย ประสบการณ์ที่ผ่านมาต้องมารับมือกับน้องใหม่อย่างวาเลรี่โขงเอาตัวรอดไปได้แน่นอน ฟันธงไปที่สานิตเอกเมืองนนท์จะเดินบุกอัดหวังปิดเกมไวลุ้นโบนัสแตกแน่นอนครับ และคู่ไฮไลท์ของรายการ ป้อมเพชร พี เค แสนชัย พบเกรเกอร์ทอม กติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท ป้อมเพชร พี เค แสนชัย อายุ ยี่สิบหก ปี นักสู้บุรีรัมย์เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่น เหลี่ยมหักแทงดี กล้าปะทะหมัดต่อยแรง เก๋าเกมกว่า ผลงานล่าสุด แพ้คะแนน ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชนะคะแนน ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกรเกอร์ทอม อายุ ยี่สิบห้า ปี นักมวยประเทศสกอตแลนด์ เป็นรูปร่างยาวมีพลัง เปิดเกมน็อกเร็ว ชอบแลกชอบชน ลุ้นนับน็อกได้ ผลงานล่าสุด ชนะน็อกยกหนึ่ง ตากุคอนโด ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพ้คะแนน เอกสุรินทร์สิทธิพนมทอง ศึกมวยมันส์สนั่นเมือง เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไฟต์นี้สายต่ำได้ลุ้นแน่นอน เพราะทั้งคู่ต้องเปิดเกมแลกกันหวังปิดเกมไวด้วยกันทั้งคู่ ถ้าต้นๆไม่ใครโดนนับโดนน็อก เกมยาวสนุกแน่นอนครับ ฟันธงไปที่ป้อมเพชร พี เค แสนชัย จะเดินหน้าเดินอัดหวังน็อกแน่นอนครับ สายต่ำห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผม ก่อนจากกันไป ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางในการวิเคราะห์มวย ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ไม่ชอบไม่ว่า อย่ามาด่ากันก็พอ บายหัวหน้าห้อง
กลุ่มฟังมวยหูฟรี ภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยันห้ายก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่ มวยไทยออนไลน์ ดอทคอม เท่านั้น